สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปนิเคอิเช้ากับนิเคอิบ่ายเนาะ ของวันที่25 กุมภาพันธ์65นะคะ ตัวเด่นก็คือ1กับ4ตัวกันตัวรองก็คือ7กับ6เนาะ1ก็คือ1 0 1 1 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 4ก็4 1 4 2 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 9 4 7ก็7 0 7 1 7 4 7 5 7 6 7 8 7 9รูดเอาเลยเนาะ6ก็คือ6 1 6 4 6 7 6 9ต่อท้ายด้วย2 2ก็5 8เด้อ3ตัวก็4 6 1 1 5 6 7 6 4 6 4 9 1 5 8 3 7 0 4 7 9ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเด้อโชคดีถูก3ตัวตรงๆนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเด้อ ต่อไปนี่ก็อีบ่ายเนาะเด่น8กับ6ตัวกันตัวรองก็คือ4กับ2เลขมันจะเหมือนกันเลยเนาะเช้ากับบ่ายอะนะ ต่างกันอยู่แค่ มี8กับ5เพิ่มขึ้นมา 80 81 82 83 85 87 89 60 61 62 64 8 6 9 4 0 4 2 4 1 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 2ก็2 0 2 1 2 2 2 4 2 5 2 7 2 8 2 9ปกติเราจะใส่4กับ2นี่แหละเราไปใส่5ก่อนเลยใส่แสบ2แทรกกลาง ที่จริง5มันมีแค่50 51 55 57 58แค่นั้นเอง ตามตัวก็1 4 6 0 2 6 2 6 4 6 5 0 1 5 5 5 7 9 0 9 2 3 8 1 8 5 0ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะโชคดีทุกคนนะ หุ้นมันหยุดหยุด เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็มามันก็เลย ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ วันนี้ก็ขอให้ปังๆตรงๆเด้อโชคดีทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งเลย